สบายดีตอนเช้าสุดนี้เฮาส e บาเบึงอ่าบรรยากาศตอนเช้ายูเขตบึงทัดหลวงเนาะซึ่งเป็นจุดที่งดงามและทุกยามเช้าคนจะมาย่งางออกกำลังกายขี่รถที่หรือมายิบกาแฟพันฮ้อนกับบรรยากาศเย็นเนาะถือได้ว่านี่เป็นการตกบแตง่งหรือว่าเห้ทัภาพแวดล้อมที่ดีหลายเนะาะเทวการออกแบบถือว่าเป็นงดงามโดยเฉพาะแมนต้นพ้าเนาะที่เราเห็นอย่างนี้แมนเห็ดได้ดีเนาะบนกระปุกต้นพ่าอ้อมบิดเลยอยู่เขียนนี้เนาะอ่า ว่าคลากรายว่าจุดนี้ก็เป็นจุดคนในต,ต่อนเศร้าคนคนตัวเมืองเนื้องฉันเนาะจะออกมาออกกำลังกายย่างเล่นคี่รถกันแล้วแต่นเนาะอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เห็นได้ว่ามีความงดงามและการออกแบบเป็นการฮักษาสิ่งแปดล้อมหรือว่าเป็นมิตรต่อกสิ่งแวดล้อมหลายเนาะตอนนี้